เหนือสองทีมขึ้นเวทีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เชิญเชิญเชิญเวทีแล้ว
ส่งงานเวทีครับ บ่ายสามโมง
ขึ้นเลยครับขึ้นเร็วขึ้นใช้ก็ขึ้นครับตีลังกาขึ้นก็ได้
ยี่สิบ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เวลาปกติเขาก็ขึ้นไฟประมาณห้าโมงแลงแล้วครับประเด็นน่ะ
ทีมที่ผมจะประกาศต่อไปนี้ คือทีมชนะเลิศส้มตำลีลาในงานแผ่นดินพระเจ้าใหญ่รวมใจของดีอำเภอซำสูงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมชนะเลิศได้แก่ทีม
เพิ่นตำส้มประกวด แข่งตำส้มลีลาโอ้ม่วนม่วนของเพิ่น
ไม่ต้องพร้อมไหม
ครับเจ้าของตั้งห้านอยู่เลยบ่ได้ไปถ่าย
เอาอีกรอบท่านอาจารย์
<laughs>
ทีมชนะเลิศได้แก่ทีม
ได้อ้ายกรรชัยแล้วไปถ่าย
สี่สาวอะไรนะ
<laughs> เป็นไปดังคิดครับ
มาแล้วเวทีสิบอยู่แล้ว
โอ้เต้น ม่วนเว้ย ทีมเด็กน้อยครับ
เวทีไผ่เวทีมันเลย เวทีไผ่เวทีมันเลย แสดงความยินดีด้วยนะครับทั้งห้าทีมนะครับ ต่อจากนี้จะเป็นพิธีมอบค่าผงชูรสบนเวที เชิญทั้งสองทีมครับที่ได้ค่าผงชูรสครับมอบ เชิญท่านอาวุโสเป็นผู้มอบนะครับค่าผงชูรสสองทีมนะครับ
ฮะ
ทีมชนะเลิศกับรองชนะเลิศลงไปแล้วลงไปแล้วพาขึ้นห้างหมดแล้ว จ้า
บ่ฮ้อนแดดครับหักเอ้า
รางวัลรับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอ้าคือยังเอ้าฝนตกนะแม่ครับ
ต่อจากนี้จะเป็นมอบรางวัลค่าผงชูรสครับรางวัลชมเชย เรียนเชิญทั้งสองทีมบนเวทีครับ เชิญครับบนเวทีเลยบนเวทีเลยครับ เดี๋ยวท่านตัวใหญ่จะมอบบนเวที ที่จะพูดที่จะพูดจบ
แผนกจอก็ลงจอหลังมาแล้วก็ต้องไปพักครับ รอให้ประดับลงฟอหน้าเสร็จก่อน แล้วค่อยมาลงจอหน้าครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับชมเชย
แต่งานบ่ฟ้าวเราก็เฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนจั่งซี้ล่ะ
ให้กับทีม บ้านสว่างหมู่สี่ครับตัวแทนและบ้านของท่านตัวใหญ่ครับ ดีใจด้วยครับเจ้า
โอ้แต่สนามงามครับสนาม
ครับต่อไปทีมที่สองครับเชิญครับ เชิญทีมที่สองครับมอบ
บ่รู้ว่าห้องน้ำห้องท่าที่เป็นจั่งใด
พ่อใหญ่อย่าเพิ่งครับอีกอีกรางวัลนึงครับ เป็นครับ ครับก็ดีใจด้วยครับทีมที่สองครับ ที่พ่อมอบให้เพิ่น นั่นนี่คุณก็ถือออก หายไปออกมากกว่านี้เอาไปที่เดียวเลย ขอบคุณท่านผู้อาวุโสนะครับขอบคุณครับ ครับ กิจกรรมนี้ก็ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาตอนนี้
อ้าวลมวีวีเด้อล่ะ
กิจกรรมนี้ก็จบลงนะคร โดยสมบูรณ์ สำหรับสนามมวยที่หนึ่งสองสามสองทุ่มครึ่งนะครับ ให้รอด้วยนะครับ ลูกพี่นะครับมาทันทีนะครับสองทุ่มครึ่งนะครับเขาจะมานัดหมายสองทุ่มครึ่ง ขอบคุณคณะกรรมการพี่น้องยกไปไหนนะครับเดี๋ยวรอชมผลการตัดสิน ของจริงด้านหน้า ต่อจากวันนี้ วันนี้นะครับ ของด้านหน้าเวทีนะครับผมก็นะครับไม่เห็นประการใดนะครับที่อาจจะบกพร่องนะครับ ก็ขอโทษนะครับ ขอโทษพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับในความรักความใจความสนุกสนานนะครับประกาศมากความหมายพี่น้อง นะครับแม่ครับผม
มาเอากระติบไปเอา กับข้าวครัวจะมันเฮ็ดหยังบุเนี่ย หากินก๋วยเตี๋ยวกับตะละดีกว่า แซ่บๆ
แค่กินนี่เลยนะ
พวกนี้ครับร้านก๋วยเตี๋ยว แต่แซ่บเยอะ
รอเลย
แมน ท่านก็รอซุ้มนั่นกินออกมาก่อนก็ได้จังไป อืม มื้อนี้ป่าไม้หลายบ่มีคนมาอยู่เลยครับรถอันนี้ ปกติปลูกปีอ้อมข้างอ้อมแถวอยู่เลย มื้อนี้ต้นไม้ต้นไหลมันหลายครับพากันไปปลูกปีอยู่ข้างนอกพุ่นครับ หม่องอยู่คอนวอยเนาะ ได้อย่างกิน
จะสร้างนะ
เอานะมากินข้าวครับผม
ครับ
กินข้าวน้ำกันนะครับเด้อต้มปลาโอ้ปลาถึงไงครับ
ของขวดดิ
ครับขอบคุณครับ
แม่น บักคุมกำลังตำส้มอยู่นี่ไปเอาไปให้อยูมิกอยู่
บ่บ่คือ มันตามกินเฉพาะมัน
โอ้โห สุรินทร์เมืองช้าง
อะไร
สุรินทร์เมืองช้างเหรอ ไอ้หัววันเลยรุ่น โอ้ย
บรรยากาศมันได้ โอ้ไอไอแซด มองไปกูเห็นแล้วแซด โอ้โห มีคอมมิชชั่นด้วย เตือนไว้อยู่แม่แป๊บ <laughs> อย่าให้กูได้ข่าวนะ <laughs> ไอเต้โดนอีกแล้ว คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ